สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นเติบโตกับหุ้นปันผล หุ้นกลุ่มไหนนะครับ น่าสนใจกว่ากัน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะภาพรวมของตลาดหุ้นก็ไซด์เวย์นะครับ ค่อนข้างเหมือนกำลังสะสมวอลลุ่มอะไรประมาณนี้ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ปรับลดลงมาด้วยนะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบ เออ การลงทุนในช่วงนี้ไม่ค่อยที่จะแฮปปี้เท่าไหร่เลยอะไรแบบนี้นะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงหุ้นเติบโตกับหุ้นปันผลนะครับสองกลุ่มนี้กลุ่มไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับ มาดูกันดีกว่านะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ทั้งหุ้นเติบโตแล้วก็หุ้นปันผลเนี่ย ผมก็เคยทำเป็นคลิปเอาไว้แล้วนะครับ แต่วันนี้จะเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่า เอ่อเอามาเอามาย้ำอะไรประมาณนี้นะครับ กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะที่เข้ามาลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เห็นคลิปของผมนะ เพราะว่าคลิปของผมมันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าสองกลุ่มนี้กลุ่มไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่าหุ้นเติบโตเนี่ยคืออะไร หุ้นปันผลคืออะไรนะครับสำหรับหุ้นเติบโตเนี่ยหรือเอ่อหุ้น Growth Stock นะครับ ก็คือหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลมาที่ตัวหุ้นนะครับ ทั้งการเติบโตของตัวบริษัทอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็โดดเด่นกว่าหุ้นอื่นๆ ทั้งในเรื่องของรายได้กำไรนะครับ ซึ่งมันก็จะรวมมาถึงราคาของหุ้นกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของหุ้นเติบโตอย่างต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหุ้นปันผลนะครับสำหรับหุ้นปันผลเนี่ยก็คือหุ้นที่มีการจ่ายปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ ทั้งปริมาณการจ่ายปันผลนะครับ ก็อยู่ในระดับที่สูง และมีโอกาสที่การจ่ายปันผลเนี่ยจะมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือหุ้นในกลุ่มปันผลนั่นเอง ทีนี้นะครับเราก็รู้แล้วว่าหุ้นเติบโตกับหุ้นปันผลเนี่ยคืออะไรกันบ้างนะครับต่อมาเรามาดูกันดีกว่าทั้งสองกลุ่มนี้กลุ่มไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับ ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยถือว่าน่าสนใจทั้งสองกลุ่มเลยนะครับ โดยผมจะมองว่าอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการถือหุ้นในระยะสั้นถึงระยะกลาง หรือแบบเล่นรอบอะไรแบบนี้ หรือเก็งกำไรนะครับ แต่ไม่ใช่แบบรายวันอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะไปทางหุ้นเติบโตนะครับ เพราะว่าหุ้นเติบโตเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างที่จะเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ เวลาที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะทำกำไรในส่วนของส่วนต่างราคาได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งหุ้นในกลุ่มเติบโตเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นหุ้นขนาดเล็กไปหาขนาดกลาง เพราะว่าหุ้นในกลุ่มเหล่านี้นะครับ มันก็จะเติบโตได้ค่อนข้างดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเวลาที่มันจะเคลื่อนตัวในแต่ละครั้ง ผลประกอบการจะบวกขึ้นมาในแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากกว่าหุ้นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลาง ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อขายหุ้นบ่อยๆนะครับ ชอบซื้อเก็บอย่างเดียวนะครับ หรือว่าเป็น วี ไอ นะ ก็อาจจะเหมาะกับหุ้นในกลุ่มปันผลนะครับ เพราะว่าหุ้นกลุ่มเหล่านี้นะครับ มันก็จะสามารถสร้างความมั่งคั่งและความมั่นคงให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ จากปริมาณการจ่ายปันผล แล้วก็ความต่อเนื่องของการจ่ายปันผลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อขายบ่อยๆ หรือว่าชอบซื้อเก็บอย่างเดียวเนี่ย ก็อาจจะเหมาะกับหุ้นในกลุ่มปันผลนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ สำหรับผมเองเนี่ย การ balance ความเสี่ยงก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกว่าเช่นกันนะครับ ก็คืออาจจะมีการถือหุ้นเติบโตประกอบด้วยนะครับ แล้วก็ถือหุ้นปันผล ในสัดส่วนที่อาจจะใกล้เคียงกัน หรืออาจจะเน้นไปทางใดทางหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีสองกลุ่มนี้ประกอบกัน มันก็จะช่วยในเรื่องของ balance ความเสี่ยงของเราได้นะครับ โอเค ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่คือยังไม่รู้ว่าจะลงทุนในกลุ่มไหนดีอะไรแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ลองไปพิจารณาดูแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาสั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย อ่ะ ถ้าเพื่อนๆใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เอ่อ หุ้น Advance เนี่ย งบผลประกอบการออกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนแรกว่าจะทำแล้วแหละ แต่เดี๋ยวรอให้กลุ่มสื่อสารเนี่ยออกมาให้หมดก่อน เดี๋ยวจะเอามารวมๆกันนะครับผม แต่ถ้าใครที่อดใจไม่ไหวนะครับ แนะนำเข้าไปดูในเว็บไซต์ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ในส่วนของกดเข้าไปในหุ้น Advance ก็ได้ แล้วก็กดเข้าไปที่ข่าวนะครับ มันก็จะมีทั้งงบผลประกอบการ แล้วก็คำอธิบายอะไรพวกนี้นะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้นะ